ที่เกิดของรูป 28 ในร่างกายนะอันนี้เป็นสิ่งที่เราควรจะรู้เอาไว้ว่าในรูป 28 เนี่ยมันจะมีสองคำคำว่าเกิดอยู่กับเกิดได้ นะคำว่าเกิดอยู่กับเกิดได้ คำว่าเกิดอยู่ เกิดอยู่ตลอดเวลาจับหลักนี้ไว้ก่อนนะครับคำว่าเกิดอยู่คือรูปบางรูปเนี่ยเกิดอยู่ตลอดเวลาเลยแม้ขณะหลับ รูปก็เกิดไหม เกิดนะถ้าเกิดอยู่นะ คำที่สองก็คือเกิดได้ คำว่าเกิดได้ก็คือเกิดเป็นบางครั้งคราวนะมีสองรูปแล้วนะแล้วเรามาดูอีกทีนึงคราวนี้ในสองรูปนี้ ก็จะมีอย่างละสองอีกคำว่าเกิดอยู่เนี่ยเกิดอยู่ได้ทั่วไปกับเกิดอยู่ได้เฉพาะที่นะครับ เกิดอยู่ได้ในร่างกายมี18ตั้งไว้ก่อนนะใน28รูปเนี่ยเกิดอยู่ตลอดเวลาแล้วเกิดอยู่ในทั่วร่างกายเลยเนี่ยมี18รูปนะครับ แล้วก็เกิดอยู่เฉพาะที่มี5รูปนะเดี๋ยวค่อยมาดูกันอีกทีหนึ่งว่าความหมายคืออะไรส่วนเกิดได้เหมือนกันก็มี2อย่างว่าเกิดได้ในร่างกายทั่วไปคำว่าทั่วไปคือ ที่ไหนก็ได้ในร่างกายนะมีอยู่แต่ว่าเกิด ไม่ได้ตลอดเกิดเป็นบางครั้งคราว แล้วอีกคำหนึ่งก็คือเกิดได้ เป็นไงเอ่ยเฉพาะที่ คือคล้ายๆกับว่าไม่ได้เกิดตลอดนะ พอเกิดมาแล้วก็เกิดได้เฉพาะที่นั้นเท่านั้น นึกออกไหมครับเช่นเสียง ที่เราพูดเนี่ยถามว่ามีตลอดไหมวจีวิญญัต ไม่มีแต่เวลาเกิดขึ้นเนี่ยเกิดขึ้นที่ไหน เกิดขึ้นทั่วร่างกายหรือเกิดขึ้นที่ปาก ตรงนั้นก็คือยกตัวอย่างเช่นว่ามีที่เกิดขึ้นเฉพาะที่นะครับเรามาดูความหมายที่เขาอธิบายก่อนนิดนึงก่อนจะไปดูนะครับคำว่าเกิดอยู่หมายถึงเกิดอยู่ตลอดเวลาซึ่งแบ่งเป็นสองอย่าง เกิดอยู่ในร่างกายทั่วไปหมายความว่าเกิดอยู่ตลอดเวลาในร่างกายทั่วไปมีอยู่17รูป คำว่า18ตรงนี้ก็คือนับโผฏฐัพพารมณ์เข้าไปด้วย เช่นมหาภูตรูป4นะครับเกิดอยู่ในร่างกายทั่วไป ส่วนไหนๆของร่างกายก็ต้องมีมหาภูตรูปทั้ง4อยู่ใช่ไหมครับนึกออกไหมครับ อวินิโพครูป8นั่นคือรูปที่เล็กที่สุดในร่างกายของเราคือมีดินน้ำไฟลมอันนั้นมหาภูตรูปทั้ง4นั่นแหละ เกิดอยู่ ตลอดเวลานะก็คือเป็นสีเขียวนะเกิดอยู่ในร่างกายทั่วไปนะนั้นก็เขายกตัวอย่างมหาภูตรูปมาหรือกายประสาทก็เกิดอยู่ตลอดเวลา นะแม้ขณะหลับเป็นต้น คำว่าเกิดอยู่เฉพาะที่หมายความว่าเกิดอยู่ตลอดเวลาเหมือนกันแต่เกิดอยู่เฉพาะที่มีอยู่5รูป จักขุประสาทเกิดอยู่ตลอดเวลาไหม จักขุประสาทเกิดอยู่ตลอดเวลาไหมเกิด แม้เราจะมองเห็นไม่เห็นจักขุประสาทก็เกิดดับเกิดดับเกิดดับไปเรื่อยๆนะครับแต่ว่าเขาอยู่เฉพาะที่เขาไม่ได้เกิดทั่วร่างกายเกิดขึ้นเฉพาะตานั้นตาหูจมูกลิ้น สี่อันแล้วก็หัตถยวัตถุเนี่ยเกิดอยู่ตลอดเวลาเฉพาะที่นะครับ มาดู คำว่าเกิดได้หมายถึงเกิดเป็นบางครั้งคราว ไม่ได้เกิดตลอดเวลาซึ่งแบ่งได้สองอย่างเหมือนกันก็คือเกิดได้ในร่างกายทั่วไป ทั้งหมดในร่างกายแต่ว่าไม่ได้เกิดตลอดนะครับ มีอยู่5รูปเหมือนกันเช่นเสียงนะครับกายวิญญัต คำว่าเสียงในที่นี้เนี่ยไม่ใช่วจีวิญญัต วจีคือเสียงที่ การเคลื่อนไหวของคำพูดเกิดได้ที่เดียวคือที่ปาก แต่ถามว่าสัทธารมเนี่ย สัทธารมเกิดได้ยังไง ทำไมสัทธารมถึงไม่อยู่ในอวินิโพครูปแปด อวินิโพครูปแปดมีแล้วครับ ดินน้ำไฟลม สีกลิ่นไม่มีเสียงนะสีกลิ่นรสโอชา เสียงหายไปไหน ทำไมเสียงถึงไม่อยู่ในอวินิโพครูปแปด เสียงให้บอกว่า เกิดอยู่ในร่างกายแต่ไม่ตลอดเวลาถูกไหมครับ เพราะเสียงเนี่ยเกิดจากรูปกลาปกับรูปกลาปกระทบกัน นึกออกไหมครับถึงจะเกิดเสียง ดังนั้นหมายความว่าเมื่อไหร่ที่กลาปกระทบกันเช่นเราเอามือตีกันเนี่ย แสดงว่ามีรูปกลาปกับรูปกลาปทบกัน หรือการที่เราเลอเนี่ยเสียงเกิดจากอะไร รูปกลาปกับรูปกลาปกระทบกัน จึงเกิดเสียงต่างๆเกิดขึ้นนึกออกไหมครับ ดังนั้นถามว่าเสียงมีอยู่ในอากาศไหม
มีครับ
ทำไมถึงเสียงมีอยู่ในอากาศ
ฟ้าร้อง
ไม่ต้องฟ้าร้องเลยเนี่ยถามว่าในอากาศเนี่ย มีเสียงไหม มีเพราะอะไรครับ ในอากาศมีลูกไหม
มี
มี8ลูกไหม มีในอากาศเนี่ยมีอวินิโพครูป8อยู่ นะแต่ว่าไม่ได้มีเขาเรียกอะไรเอ่ยว่า ไม่ได้มีอะไรมากเป็นพิเศษเช่นธาตุดินนั่นก็คือเขาก็ ในอากาศนี่จะมีอวินิโพครูปอยู่เมื่อไหร่ ที่ไหนที่มีลม จะเกิด เสียงเกิดขึ้น ดังนั้นจะเห็นว่าเวลาที่เราอยู่ในถ้ำบางทีเนี่ยจะเงียบมาก แต่ก็เผื่อว่าอยู่ทั่วไปเนี่ยเสียงมีอยู่แล้วแต่ว่าเราไม่ได้ยินเสียงนี้เพราะอะไรเอ่ย เราส่งออกไปหา ทางตาหูจมูกลิ้นกายจิตใจเนี่ยถือเสียงเราออกไปเนี่ยเราก็ออกไปเสียงอื่นเสียงที่น่ายินดี แต่ถามว่าเสียงที่กระทบกันตรงนี้เราไม่ได้ยินดีที่จะไปฟังหรือว่าเราไม่ได้น้อมไปที่จะฝึกไปหาเสียงที่เป็นเสียงโดยไม่มีสถานที่ ถามว่าเสียงเนี่ย มีความใกล้ไกลไหมสัทธารม ถ้าสัทธารมจะไม่มีสถานที่แต่ถ้ามีสถานที่ก็คือ เสียงอะไร เกิดจากไหน ดังนั้นถามว่า เวลาที่เราฟังเสียงเนี่ย เสียงที่เกิดจากไหนเรารู้ไหม เวลาที่เราได้ยินเสียงปั๊มน้ำใช่ไหม เวลาที่เราได้ยินเสียงจิตเราไปที่ไหน ไปที่ปั๊มน้ำใช่ไหม พอไปที่ปั๊มน้ำแล้วเราก็ปรุงแต่งเป็นนิมิตอนุพยัญชนะ จากสัทธบัญญัติอัตถบัญญัติที่ส่งออกไปในสถานที่แหล่งเกิดกำเนิดเสียงจะทำให้เกิดอภิชฌาและโทมนัสแต่ถามว่าเสียงกระทบที่ไหน เสียงกระทบที่หูเป็นเสียงเดียวกันไหม ก็เป็นเสียงเดียวกันแต่ว่าจริงๆแล้วเราส่งออกไปหาไปปรุงแต่ง แต่เสียงกระทบที่หูก็เป็นสัทธบัญญัติอัตถบัญญัติเหมือนกันแต่ตรงนี้จะใกล้กับ สัทธารมแล้วเพราะว่าเริ่มลดสถานที่ของเสียงออกมา เมื่อไหร่ที่เสียงเนี่ยไม่มีทิศทางนะไม่มีว่าเสียงอะไรเนี่ยตรงนั้นเป็น สัทธารมนั้นสัทธารมไม่มีคำว่าใกล้หรือไกลนะ ไม่มีคำว่าซ้ายขวาหน้าหลังบนล่าง ดังนั้นก็คือนี่คือลักษณะของเสียงเป็นเสียงเพียงเป็นสิ่งที่เพียงปรากฏทาง หูนะครับ คราวนี้เรามาดู เกิดได้เฉพาะที่ เกิดได้ก็คือเป็นบางครั้งคราวและเฉพาะที่มีอยู่รูปเดียวคือ วจีวิญญัตอันนี้ง่ายแล้ววจีวิญญัตเพราะเกิดได้ที่ปากขณะที่มีการเคลื่อนไหวคำพูดขึ้นนะครับเรามาดูว่าใน18รูปมีอะไรบ้าง รูปที่เกิดอยู่ในร่างกายมี18รูปนะครับก็คือ เนื้อความคือ เกิดอยู่ตลอดเวลาแล้วเกิดทั่วไปในร่างกายมี18รูปเรามานับมาหากัน มหาภูตรูป4นะครับเกิดอยู่ในร่างกายอะไรอีกเอ่ย เอาเราไล่ไปเลยก็ได้เราไล่ไปในลักษณะเหมือนกับปสาทรูป5เนี่ย เกิดอยู่หรือเกิดได้ก่อน เราลองนึกนะปสาทรูป5เกิดอยู่เพราะเกิดตลอดเวลาเกิดอยู่มี2อันเกิดอยู่ เฉพาะที่หรือเกิดอยู่โดยทั่วไป
อยู่โดย ทั่วไป
ตาก็อยู่ที่ใช่ไหมก็จะเป็นลักษณะของสีแดง สีแดงคราวนี้มาดูวิสยรูป เกิดอยู่หรือเกิดได้ วิสยรูปเกิดอยู่หรือเกิดได้ เกิดอยู่นะครับ วิสยรูปยกเว้นเสียงก่อนนะ ยกเว้นเสียงวิสยรูปก็คือมีอะไรบ้างเอ่ยสีเสียง กลิ่นรสสัมผัสก็คือปฐวีเตโชวาโย7รูปนี้6รูปนี้ก็คือเกิดอยู่เพราะอยู่ในอวินิพโภครูปนะครับก็จะมีทำให้ เห็นไหมครับเว้นไปเว้นเสียงตรงนี้อันนี้จะเป็นเกิดอยู่ได้ทั่วไปในร่างกาย ต่อมา เสียงนี่เกิดอยู่หรือเกิดได้ เสียงเกิดตลอดเวลาหรือเกิดบางครั้ง
เกิดบางครั้ง
บางครั้งเรียกว่าเกิดได้ได้ทั่วไปหรือได้เฉพาะที่
ที่
เกิด
ทั่วไป
ทั่วไปเพราะเสียงเกิดได้หมดในร่างกายเลยนะครับอันนั้นก็คือจะเป็นสีเหลืองนะครับภาวะรูป เกิดอยู่หรือเกิดได้
เกิด
ภาวะรูปอยู่ตลอดเวลาไหม เกิดอยู่ตลอดเวลาแล้วเกิดเฉพาะที่หรือเกิดทั่วไปในร่างกาย ทั่วไปในร่างกายเป็นสีอะไรเอ่ย สีเขียวนะครับสีเขียว ต่อไปเป็นอะไรครับรูปนี้ ตองหนึ่งตองหนึ่งตรงนี้เป็น
ชีวะ
หาหัวใจ หัวใจก่อนหัตถยะหัวใจเป็นไง เกิดอยู่หรือเกิดได้
อยู่
หัวใจเกิดอยู่ เฉพาะที่หรือทั่วไป เฉพาะที่เป็นสีอะไรเอ่ยสีแดงต่อไป ตรงนี้ดวงอะไรเอ่ย ชีวิตตะ เกิดอยู่หรือเกิดได้ เกิดอยู่ทั่วไปหรือเฉพาะที่ สีอะไร สีเขียวนะครับ สีเขียว นะดังนั้นก็คือ ชีวิตเหมือนกันอาหารเหมือนกันก็คืออาหารในร่างกายเราเนี่ยมีอยู่ทั่วไปเพราะอะไรเอ่ยเกิดอยู่ในอวินิโพครูป8นึกออกไหมครับ ดินน้ำไฟลมสีกลิ่นรส โอชานั้นโอชาจึงอยู่เกิดอยู่ทั่วไปในร่างกายสีเขียว ไอตัวอากาศเหมือนกันก็คือเกิดอยู่เหมือนกันแล้วทั่วไปในร่างกายเรามาดูวิญญัตกายวิญญัต เกิดอยู่หรือเกิดได้การเคลื่อนไหวร่างกาย เกิดได้เฉพาะที่หรือทั่วไปในร่างกาย เราเคลื่อนได้หมดเลยนะก็เป็นสีอะไรครับ สีเหลือง แล้ววจี เกิดได้เฉพาะที่เป็นสีม่วงนะครับวิการรูป วิการก็คือเบาอ่อนควรในการงานเนี่ยเกิดอยู่หรือเกิดได้ มันอยู่ตลอดหรือมันแค่บางครั้งบางคราว ใครมีความอ่อนควรในการงานตลอดทั้งชีวิตก็สบายสิ บางทีเราก็ไม่มีหรือว่าดังนั้นก็คือตัวนี้ต้องบอกว่าเกิดได้ เกิดได้ทั่วไปหรือเฉพาะที่ วิการรูป ทั่วไปคือสีเหลืองนะครับสีเหลือง ลักษณะรูป เกิดอยู่หรือเกิดได้ลักษณะรูปเกิดขึ้นตั้งอยู่ระดับไป ของรูป เกิดอยู่เฉพาะที่หรือทั่วไป ทั่วไปคือสีเขียวนะครับดังนั้นก็คือสีเขียวเนี่ย18รูปนะครับแล้วก็สีแดง กี่รูปเอ่ย5รูปแล้วก็สีเหลือง5รูปแล้วก็สีม่วง1รูปนะครับนี่ก็จะเป็นในส่วนของ รูปที่ เกิดอยู่ในร่าง28ที่เกิดอยู่ในร่างกายของสัตว์